โอเค นะครับ เมื่อกี้ผ่าน พิกัดฉากไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูพิกัดทรงกระบอกนะครับ ทีนี้พิกัดทรงกระบอกก็อย่างที่บอกมันมี 3 ตัวแปร3 พิกัด ถ้าเป็นกรณีพิกัดฉากอะ x y x y c ก็มีค่าเท่ากันแหละแค่เปลี่ยนนะครับ ที่ในพิกัดทรงกระบอกค่อนข้างแตกต่างเพราะกรณีที่เป็นตามแกน z หรือแกน c เนี่ยก็คือเราก็ใช้คำตอบสมการของตัวนี้ได้นะครับ คือในที่นี้ผมจะอย่างที่ผมบอกคือว่าผมสิ่งที่เราต้องการหาคือเราต้องการหาค่าตัว capacitance นะ จริงๆเรารู้อยู่แล้วแหละกรณีที่เป็นทรงกระบอกตามแนวแกนต่างๆ มันจะมีลักษณะยังไงนะครับ นี้เรามันมี2แนวคือแนว rho กับแนวที่เป็นฟรีนะครับ เอาไหนดีก่อนดี เอาแนวของแกน rho ก่อนแล้วกันนะครับ แกน rho อย่างเช่น แกนในอยู่ข้างในมีแกนในเนาะนะครับ แล้วก็มีข้างนอกออกมานะมีข้างนอกออกมานะครับ นะครับ มันก็เหมือนกับว่าเราต่อศักย์ไฟฟ้าเนาะศักย์ไฟฟ้าข้างในนะครับ คือตรงเนี้ย rho เราคิดตรงนี้คือ rho ให้เป็น rho เป็นศูนย์แล้วกัน นะเหมือนกับเราตรงเนี้ยเราต่อ แป๊บหนึ่งนะปากกาผมน้อยไม่ทำงาน โอเค มีปัญหานิดหน่อยเรื่องปากกานะครับเพราะแกนตรงแกนในตรงเนี้ยนะครับ ก็คือจุดศูนย์กลางมันเป็นทรงกระบอกที่มีจุดศูนย์กลางในการตรงนี้ก็คือ ผมให้ตัวนี้เป็น rho b ก็ได้นะตัวนี้เป็น rho a ก็ได้นะครับ ก็คือตัวรัศมีนะครับ นี้ตรง rho b เนี่ยสมมติว่าเราให้ rho ตรง rho b เนี่ยต่อลง ground นะก็คือ v เท่ากับ0นั่นเองนะส่วนกรณีที่ขอบด้านนอกเนี่ยก็คือเราจะให้ v เท่ากับ v 0ใดๆนะก็คือตรงนี้ถ้าเราเขียนพิกัดนะเราเขียนพิกัดก็คือ ตรงนี้คือตามแกนแนวเลยครับตาม rho นั่นเองนะเพราะนั้น ใช้ลาปาเชียนก็คือตรงนี้นะครับ เราก็คือเราจะได้เป็น ของลาปาสนะในที่นี้เราใช้ลาปาสนะครับก็คือ del square ของ v นะครับหรือว่าลาปาเชียนเท่ากับ0ที่อยู่บนตามแกน rho อย่างเดียว คือ v เนี่ยมีตามแกน rho อย่างเดียวนะครับเพราะเราก็ได้ไปเลยครับ1ส่วน rho คือพอเราวิเคราะห์ตัวนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะครับเราก็เอาตัว ลาปาเชียนมาทำนะครับ จริงๆเขียนเป็น d ก็ได้ละนะครับ ไม่ต้องเขียนเป็น curl ก็ได้นะครับ คือตัว curl เนี่ยจะเป็น partial นะ ถ้าเป็นตัว d คือมันจะมีแค่ตัวแปรเดียวนะ จริงๆพจน์เนี้ยนะครับ เราก็ย้ายสมการมาด้านนี้คูณได้ก็เป็นศูนย์ก็ตัดทิ้งไปนะครับ เพราะนั้นเราก็ integrate ก็จะได้อะไรครับ ก็จะเหลือแค่ rho dv ผมเขียนจาก curl เป็น d แล้วกันนะครับ เพราะมันเหลือแค่ตัวแปรเดียวละ เหมือนที่ผมบอกคือพอเรา integrate เนี่ย มันก็จะเป็นอะไรครับ มันก็จะเป็น integrate แค่ตัวเดียวแล้ว มันก็จะกลายเป็น0นะครับ แล้วก็บวกกับอะไรครับ บวกกับค่าคงที่ค่าหนึ่งในที่นี้ผมใช้เป็น a เหมือนเดิม นะ หรือเราจะเอาตัว curl นี้ไปคูณแล้วก็ integrate ก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับ ก็คือ integrate 0ก็จะได้ค่าคงที่ค่าหนึ่งออกมานะครับ ทีนี้ ตัวนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ทำอะไรครับ เอา rho ย้ายมาด้านนี้นะครับ หรือ อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ v ผมเอา rho ย้ายลงมาก็เป็น a หารด้วย rho แล้วก็ d อะไร d rho จะได้บางคนจะได้ไม่งงนะครับ ย้ายสมการแล้วก็ integrate เข้าทั้งสองข้าง โอ้ เขียนละเอียดมาก นะครับ เพราะฉะนั้นด้านขวามือก็จะได้ v integrate rho 1ส่วน rho เทียบ rho คือเหมือนกับ integrate 1ส่วน x dx ก็ได้อะไรครับ ก็ได้ natural log นะครับ ln x บวกกับค่าคงที่นะ อันนี้ก็จะได้เป็นอะไรครับ a ln ของ natural log บวกกับค่าคงที่ค่าหนึ่งในนี้ผมใช้เป็นตัว b แล้วกันจะได้เหมือนกัน นะ เราก็จะได้อะไรครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ v ตามแนวแกน rho ก็เท่ากับอะไรครับ a natural log rho บวกกับค่าคงที่นะ ครับ พอเราอะไรครับโซหรือว่าแก้ปัญหาตัวนี้ได้เสร็จปุ๊บเราก็มาขั้นตอนที่ 2 คืออะไรครับ ใช้ตัว boundary condition นะนี่ step ที่ 2 นะ ถ้าใครดู ผมไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะพบว่าวิธีการมันจะคล้ายๆกันนะครับ เราจะพบว่าอะไรครับ v ที่อะไรครับ เท่ากับ 0 ที่อะไรครับ rho คือรัศมีเท่ากับ rho b นะเพราะนั้นก็เอาสมการเนี้ยเข้าไปแทนในตรงนี้นะครับ เข้าไปแทนก็จะได้เป็นอะไรครับ ก็จะได้เป็น v เท่ากับ 0 a เท่ากับ เป็นอะไรครับ ที่ rho เป็นอะไร rho เป็น rho b นะแทน rho b เข้าไป บวกกับอะไรครับ กับ b นะครับ อันนี้ก็ถ้าเราเขียนก็ เขียนให้มันอยู่ด้านซ้ายมือก็จะเป็น ln ของ rho b บวกกับ b ก็เท่ากับ0นะ ให้เขียนเป็นสมการที่ 1 ไว้ก็ได้นะครับ เคสที่ 2 ก็คือกรณีที่อะไรครับที่ v เท่ากับ v 0เมื่อ rho เท่ากับ rho a นะตัวแปรตัวนี้จะใช้เป็น rho a rho b rho อะไรก็แล้วแต่ได้หมดนะครับ ก็แทนค่าเข้าไปก็จะกลายเป็นอะไรครับ ก็เป็น v 0เอาตัวนี้นะครับ เอามาแทนในนี้ก็จะเป็น v 0เท่ากับ a ln ของ rho a บวกกับอะไร b เป็นสมการที่อะไรครับ เป็นสมการที่ 2 นะครับ เราจะต้อง กำจัดสมการใดสมการหนึ่งนะครับตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเอาสมการที่อะไร เอาสมการที่2ลบสมการที่ 1 ก็ได้ ก็จะได้อะไรครับ2ลบ1เอาด้านนี้ลบนี้ก็จะได้เป็นอะไร เอาด้านนี้ลบตัวนี้ก็จะได้เป็นอะไรครับ a ลบ a b กับ b ลบกันได้0นะครับด้านขวามือก็จะเหลืออะไรครับ v 0ออกมา อันนี้คุณย้ายข้างเองแล้วกันนะครับ นะลบนะมันมีอะไรเป็นตัวร่วม มี a เป็นตัวร่วมดึง a ออกมาก่อนก็ได้นะครับ a แล้วก็เป็น นะไอ้ natural หรือว่า logarithm เนี่ยถ้ามันลบกันเราสามารถทำให้มันอยู่ในรูปของผลหารได้ นะครับเพราะฉะนั้น a เท่ากับอะไร a ก็จะเท่ากับอะไร v 0นะครับ จะหารหรือว่าจะสลับก็ได้แล้วแต่นะครับเอาผมเขียนให้บางคนเดี๋ยวจะได้ไม่งง นะครับอันนี้ก็ได้ a แล้วนะครับก็เอามาแทนในสมการอะไร แทนในสมการที่1ก็ได้ครับ เพื่อจะหาอะไรต่อเพื่อจะหา b ต่อ นะเอาไปแทนใน1ผมแบ่งหน้ามันจะพอไหมเนี่ยก็เอา a นะครับ a ก็มาแทนในนี้ก็จะได้เป็นอะไรครับ v 0นะครับหารด้วย rho a rho b นะครับแล้วก็คูณกับอะไร ln rho b บวก b เท่ากับ0ไอตัวนี้ตัดได้ไหม ลบกันตัดได้ไหมครับ อันนี้ทำไงครับ rho b กับ rho b ทำไงกัน เอ่ย เพื่อ หายไปไหนเมื่อกี้เพื่อความเราจะได้ไม่งงเนาะเราก็เขียนย้ายแค่ย้ายข้างไปเฉยๆก็ได้เราก็แค่ย้ายข้างไปเฉยๆก็ได้เนาะ นะครับก็จะได้เพราะนั้นตัวนี้คือเราจะได้อะไรครับ b ก็จะเท่ากับ แค่เอาพจน์ทั้งพจน์เนี้ยย้ายข้างไปเลยก็เท่ากับลบของ v 0 ln ของ rho b หารจะได้ไม่งงนะครับ นะก็แทน b แทน a นะครับเข้าไปในสมการนี้เพราะนั้นเราจะได้อะไรครับ v ตามโลก็จะได้ครับ a คืออะไรครับ v 0หารด้วย ln ของ rho a หารด้วย rho b ลบกับ v 0โทษที นะครับ ลืมพจน์หนึ่งไป นะครับ คูณกับอะไรครับ ln ของ rho นะ ln rho a rho b เป็นค่าคงที่นะ rho เป็นตัวแปรนะครับ ลบบวกกับ b แต่ b มันเป็นลบก็คือลบของ v 0 ln rho b หารด้วย ln rho a rho b นะผมสังเกตว่ามันมีตัวร่วมคือตัวนี้เห็นไหมมีตัวร่วมนะครับ เพราะฉะนั้น v ของ rho ก็จะเท่ากับ v 0หารด้วย ln ของ rho a rho b นะครับ ln ของ rho ลบกับ ln ของ rho b นะ อันนี้มันลบกันอยู่ก็เพราะฉะนั้นก็ทำให้มันเป็นหารซะเพราะฉะนั้น v ก็จะได้เป็นอะไรครับ v 0ข้างบนก็เป็น ln ของ rho หารด้วย rho b นะครับหารด้วยกับ ln ของ rho a หารด้วยนะครับ rho p rho b นะก็จะได้คำตอบตัวนี้ออกมา ครับทีนี้ ถ้าเราต้องการหาอะไรหา E นะ พื้นที่จะพอหรือเปล่าเดี๋ยวผมไปหน้าถัดไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมยกหน้านี้ไปหน้าถัดไปนะก็จะได้เป็นV อะไรครับเมื่อกี้ได้อะไร VP เท่ากับ V0 หารได้โอเค นะครับก็คือเป็น V นะตามโลก็จะได้เท่ากับนะครับ V0 นะครับ natural log ของ อะไรเอ่ย จำไม่ได้ละ โลใช่ไหมโลหารด้วย ผมทำผิดหรือเปล่า โลหารด้วยโล b ลบกับ ln ของโล b หารด้วยโล a หรือเปล่า โล a หารด้วยโล b นะ นะครับทีนี้ เราต้องการหา e ต่อนะอย่าลืมว่าสิ่งที่เราต้องการหาคือ capacitor นะครับก็คือ C เท่ากับ Q หารด้วย V0 นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเราจะหาอะไรต่อ E ก็เท่ากับลบแกด V นะทีนี้แกด V มันมีอะไรครับมีโลแค่ตัวแปรเดียวในพิกัดนะครับก็คือ V หารด้วยโล A โลนะครับ เครื่องหมายลบด้วย นะครับ ก็กลายเป็นลบเทียบโลเพราะนั้นตัวนี้คือเป็นค่าคงที่คือ v 0หารด้วย ln ของ โล a หารด้วยโล b นะจริงๆเราสามารถแยกตรงนี้ไปก็ได้นะครับคุณแยกเป็น ln ของโลลบ ln ของนี่ก็ได้นะครับแล้วก็ diff นะ diff เทียบโลเพราะฉะนั้นตัวนี้ diff ก็ได้0นะครับก็ได้ diff ln ของนี้ก็ได้1ส่วนโล นะครับก็จะได้เป็น ln ของโล A หารด้วยโล B ครับแล้วก็ A ทิศทางคือ A โลนะครับเวลามันค่อนข้างมีจำกัดนะครับเพราะนั้น E ตัวนี้นะครับส่วน D ก็คือสมมุติว่าเราเอา ไอ้ตัวเนี้ยเข้าไปนะครับระหว่างตัวเนี้ยมีค่าอะไรครับ epsilon 0กับ epsilon r เพราะนั้น D ก็จะกลายเป็นอะไรครับ epsilon 0 epsilon r นะครับเครื่องหมายก็มีลบออกมาด้วย ลบ v 0หารด้วยโล เวลามันเร่งมาแล้วนะครับ A โลอันนี้โวลต์ per เมตร คูลอมต่อตารางเมตรนะครับนี้เพราะนั้นเราจะหา Q ที่อยู่ ที่อยู่อะไรครับ อยู่ที่ ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับ ก็คือด้านสมมติว่าด้านที่เท่ากับ B ก็ได้นะครับ rho B อ่ะ Q คิดที่ rho B ก็ได้ คิดที่ rho B ก็ได้ครับ rho B เพราะฉะนั้นก็จะได้อะไรครับ ก็คือ Q ก็เท่ากับ D ตรงนี้แหละ ก็คือเท่ากับอะไร ก็คือเท่ากับ epsilon 0นะครับ เอาใส่เป็น absolute ก็ได้ epsilon 0 epsilon r v 0 rho คืออะไรครับ เป็น rho b ln ของ rho a หารด้วย rho b นะครับ โอ้ยจะมีเขียนลำบากนี้ อย่าลืมคูณมันคูณกับ s ด้วย เพราะเราอย่าลืมว่า d dot ds นะครับ เท่ากับ q ก็คือหรือเราพูดง่าย d คูณกับ s ก็เท่ากับ q ง่ายก็ได้นะครับ เพราะนั้นอย่าลืมคูณกับ s ด้วย เพราะนั้น ตรงนี้นะครับเราจะได้อะไร เราก็จะได้ q เท่ากับ epsilon 0 epsilon r v 0 s ก็คือพื้นที่ ตามของ b ใช่ไหมก็จะเป็นอะไรครับ2 pi r คือ rho b นะหารด้วยอะไรครับ ln ของ rho a หารด้วย rho b นะเพราะฉะนั้น c เท่ากับ q นะ หารด้วย v 0นะครับก็คือจะได้อะไรตัด v 0ออกมาก็จะเป็น epsilon 0 epsilon r ครับคูณกับพื้นที่นั่นเองก็คือ2 pi rho b นะครับหารด้วยอะไรครับ natural log ของ rho a หารด้วย rho b อันนี้คือค่า capacitor กรณีที่มีอะไรครับ มีตามแนวแกน rho อย่างเดียวนะ ครับ S ลืมต้องคูณกับอะไรเข้าไปด้วย คูณกับความสูงตัวนี้อ่ะผมคูณ L เข้าไปด้วยอย่าลืมคูณ L เข้าไปด้วย นะต้องมี L คือเป็นความสูงด้วย เพราะว่าพื้นตัวนี้ก็คือพื้นที่นั่นเองนะ พื้นที่ของทรงกระบอก ผิวทรงกระบอกคือ2พายรัศมีคูณกับความสูง นั่นเองนะครับ